ค่ะเป็นการพากเสียงหนังครั้งแรกเลยค่ะหนังแอนิเมชันค่ะชื่อนักรบมนตราก็ฝากผลงานการพากค,ครั้งแรกของเบลด้วยนะคะภาพเป็นนางสีดาค่ะก็ตัดนใจนานไหมครับคคือความจริงเบลว่าลังเลอยู่ตอนแรกคร่ะเพราะว่ากลัวจะทําได้ไม่ดีไงแต่ว่าคือทุกคนเขาก็เหมือนคอนเฟิร์มว่าเอ้ยเขาสามารถพุชให้เราไปถึงตรงตรงนั้นได้ก็เลยลองดูค่ะแล้วบวกกับรู้จักกับพี่พ่วงกับอู่แล้วด้วยแบบรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออก็อยากร่วมงานเพราะว่า มันเป็นหนังแอนิเมชันที่เป็นของคนไทยทำแล้วเขีนภาพสวยมากอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจรับค่ะลองเล่าบรรยากาศตอนเข้าไปในห้องอัดั้งแรกแล้วมันยากมากตอนจะเข้าปากการเป็นนักประเนี่ยเบลนี่คือเหงื่อแตกไปหมดเลยเขาบอกว่าปรับแอร์ได้นะคะเผื่อหนาวเบลก็คือแบบร้อนคือแบบมันตื่นเต้นด้วยแล้วก็คือด้วยความที่การข้ามมันต้องใช้ energy ในทุกๆคำที่พูดออกไปคือทุกคำมีความหมายมันต้องมีน้ำหนักหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมแบบซ้อมไปเยอะไหมคะแบบคือก็เป็นฟีลว่าดูแลเส้นเสียงอะไรอย่างเงี้ยครัประมาณไหนค่ะเรารู้สึกว่ามันยากไหมกับการทาาักยากค่ะยากเลยคือโหนักท่านี่คือเขาเก่งจริงๆมันเป็นอีสซาดหนึ่งเลยอะ่ะมันก็เหมือนคล้ายๆกับการร้องเพลงแต่ว่ามันเป็นการร้องแบบโอเปร่าอย่างเงี้ยมันต้องเล่นใหญ่อะค่ะ เหตุไหมหรือว่าอยากดี้หรือว่าอยากดีคือเอาจริงก็ได้วิชาเขามาแล้วไงเออเราก็น่าลองภาคแบบเต็มเต็มเรื่องสักนิดนึงเพราะว่าอันนี้คือต้องบอกก่อนว่าแบบเบลไม่ได้มาทั้งหมดทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือนแบบรับเชิญมได้คือมันก็เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นเสียงเราแบบเอ้ยเออว่ะมันได้นี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสะท้อดไหมคะสะท้อดโอ้ ก็ฟีลแบบทันทีรามอะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้แล้วค่ะมันจะมีความมันจะมีน้ำหนักอะค่ะแล้วก็ด้วยห่างเสียงด้วยอะไรมันก็จะแบบเออฟังดูต่างส่วนมากก็จะเป็นสดใสหรือไม่ก็แบบมันจะมีพวกฉากแอคชั่นใช่ป่ะคะพวกฉากตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีอีกอีกฟีลหนึ่งอีกเอนเนอร์จีหนึ่งค่ะชอบชอบ คือบอกว่ามันก็สนุกดีนะก็มันดีอะแล้วคือด้วยความท่าเสียงเรามันไปเข้ากับภาพแล้วคือมันก็ส่งเสริมให้เหมือนหนังมันสมบูรณ์ยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเรียลกับพอหลายคนที่มารับงานท่าเสียงแม่บางคนมันจะมีแบบดราม่าอวมืมเราก็เต็มที่แหละโอ้เราก็สุดความสามารถเลยจริงๆค่ะกก็พยยาามรรับแง อุ้ยฝากฝากทุกคนให้กำลังใจดีกว่าก็อยากให้มาดูกันเยอะๆค่ะเข้าโรงวันที่11ตุลานี้ค่ะนักรบมนตราตำนาน8ปดดวงจันทร์สนุกมากอื้อหขอขอบคุณค่ะน้อมรับค่ะแต่รับได้อีก เบลไม่รู้เลยค่ะเบลไม่ได้แบบเหมือนไปนับไปอะไรเท่าไหร่สองขวดตรวจเท้าเนี่ยมันนี้เกือบหมดแล้วนะยังมีว่างอยู่เลยเชื่อไหมคนไหนว่างอีกคะเขาบอกว่าเหลือแค่ lotion อย่างเงี้ยก็ยังไม่มี <c oughs> <c oughs> ใช่ค่ะ <c oughs> ติดต่อมาได้ค่ะก็พันลายโอ้ย <c oughs> <c oughs> สาธุค,ค่ะ ไม,ไม่จริงเลยไม่ใกล้เคียงด้วยราคาน่ารักค่ะยังได้เรื่อยๆยังได้อีกได้อีกค่ะต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกๆคนนะคะขอบคุณประชาชนแฟนคลับด้วยที่ก็ทำให้เรามาถึงจุดนี้แหละค่ะมมนมีต่วนไหนที่แบบว่าเอ๊ยรู้สึกว่าฉันไม่เคยตรงนี้เลยเออยังไม่เคยอ่ะคะรับอะไรอ่ะอยากได้อ,อ่ะตรงไหนบออ้งนาง ก็หลายส่วนอยู่ยังมีหลายส่วนอยู่นะคะติดต่อ oh. ผู้จัดการได้เดี๋ยวให้ผู้จัดการแจกแจงให้จ้ะ <laughs> <laughs> โอยไม่ใกล้เคียงไม่ใกล้เคียงเลยปร้านยไมเยอล้วมันีชนไมแบบต้องรอคโอ้อันนี้คือสําคัญเลยค่ะต้องต้องไม่ชนเป็นอย่างแรกเลยแล้วก็ต้องดูสัญญาดีๆแล้วค่ะญญใช่ใช่ว่าแบบไหว้ล่นขอโทษค่ะ ใช่ก็ดูแบบเรื่องของยังยังไงต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรป้องกันให้มันไม่ไม่ไม่เกิดไม่ใช่ไม่ให้เกิดปัญหาแต่ยังไม่เคยมีปัญหาอะไรที่เกิดการซื้อนก็นนกนเราเือไรค่ะก็ก็ดูอย่างละเอียดตลอดนะคะใช่ก่อนที่จะรับงานไหนค่ะ คือก็มีติดต่อมาเช็คมาเรื่อยๆแหละค่ะบางทีเขาก็เช็คมาว่าเออแบบว่างหรือเปล่ายังไม่ได้จะฟันธงว่าจะเป็นเราอ,อ,เรยอย่างเงี้ยมีบ้างมันแล้วแต่บางตัวก็หมุนเวียนไปกลายเป็นคนอื่นบ้างสักพักนึงก็แบบเออกลับมาเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะ ยังรับได้อีกยังมีส่วนว่างค่ะชอบทำงานค่ะขอบคุณค่ะ